ไปแม็ก
นี่มันไม่ขายของแล้ว
เราไปทำ Blood Tie Kevin Bladder
มันชื่อเควินอ่ะ
กวิน โคตรไทยเลย ไปหากวิน โอ้แม่งทุบมันยิงตัวนี้เนี่ย โอ้
บุกกัมเบ้
เออ let's go
กูว่ามันก็เก่งทุกตัวเลยนะ จะว่าไป
ใช่มันเก่งทุกตัวอะ มันโดนฟาดปิวล้มแบบง่ายๆอ่ะ
ถึกด้วยแหละ
แม็ก
เอ้ากดผิดไปเผลอโยนระเบิด เปลืองมากๆ
<laughs>
เอ้า แทนที่จะแรม
มึงคิดเหมือนกูเลยตอนแรกอ่ะ
อะอะไร อ๋อ
โหร่าโหร่า What
Last hit
ลาดมี โหแม่งปลาใส่หน้ากูเนี่ย ผีบ้า แม็กมึงไม่เห็นกูอยู่ที่ตีนใช่ไหม
เอ้าอ้าว ไม่เห็นจริงๆโหด
โหอะไรวะคุณลงไปนอนตายอยู่ที่ตีน <laughs> มึงทุบซอมบี้อยู่เลย
<laughs>
โอ้ยผีกลิ่นนี่กูโคตรเกลียดเลย
กินสี
ฮะ อะ แม็ก
ทักไลฟ์ฮะ
แม็ก
โอเค
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โดนไหม โดนอยู่
ตัวสองตัวเองอะ
โอ้โห
powerful มากๆเลยว่ะ มึงบอกให้กู stay แต่มึงอยู่หลังสุดเลย
มันทำเสียงเหมือนตัวละครในเซาปาร์คเลย
เอสมูฟ
วินี่จิตเกนจิเกนตุน
Let's hope there's something useful.
ขายของแล้วนี่
ไปเงิน ไปยัง ไปไหนต่อ
อ่า medicine
Medicine ตรงนี้เองอะเนี่ย
yeah
มันน่าจะมี waypoint บอกของแต่ละอัน
โอ้ปา นั่นไงเล่า Fire in the hole
ตายไหม
ไม่ตาย
ไม่ตาย แม็ก ทุบล้มเลยว่ะเอ้ยเอามันตายนี่หว่า แม็กแล้วกูแตก
ไฟ ไฟนี่มันแบบ
ขี้โกง ทุกอย่างมันแพ้ไฟ
ยิ่งตัวอ้วกนะ แรมแรม
แตก
ลูคัสเมซีน
อินซูลินด้วย
ว้าว
มา1ก็ถึง2
ปาเข้าไปส่งในนี้ก่อนแล้วก็วาร์ปไป ตอนนั้นมันวาร์ปได้ปะวะ
ไปถึงไหนนะ
แบนเดนเฮาต้องวิ่งไป
เอาไปได้นะเออใช่มันเป็น fast travel แต่มันไม่ขึ้นใน map ไม่เข้าใจ
อืม Yeah boys
Nice nice Let's go ลา
ทะเลปา
ที่นี่ที่ไหนวะ
ลงทะเลได้ไหมเนี่ย
เราเคยมาด้วยเหรอที่นี่
เออแปลกว่ะ เอ้า
มันบอกมันให้ขึ้นข้างบน อะไรวะเนี่ย
ปามันต้องมีอะไรแน่เลย
โหแม็กดูทะเลดิแม็ก
อืม
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว โอ้ โห EXP แบบล้นอ่ะ ทำไมตรงนี้มันเยอะจังอ่ะ
ไม่รู้ Easter egg
เราเคยมาปะไม่เคยปะใช่ปะ
ไม่เคยเลย
เยอะแบบ100ตัวเหมือนกัน กลับมาจุดเดิมทำไมเราอ้อมไกลจังวะ
Good.
Fancy baseball bat แม้ความมี Rash กับ Gas of Lighter ปะ
มีอะไรนะ
Gas กับ Lighter ปะ กับ Gas of Lighter Rash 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 กูต้องการหนึ่ง
มี
Rash กับ Gas of Lighter สองอัน เอ้ย Gas of Lighter อย่างละอันเลย ขออย่างละอัน
โอเค มีไวน์หรือว่าแบตเตอรี่ป่ะ
Y เอากี่อันนะ
อ่าอันสองอัน
มีอันเดียว แบตเตอรี่เหรอ แบตเตอรี่มีสองอัน
อ่าฮะอันเดียวก็ได้ มึงเอาอะไรบ้างนะ
Rash กับ Gas of Lighter อย่างละอัน
Ras เขียนยังไง
RAG
Rack
เออ Rat มันมีด้วยเหรอวะ Rat อะ
เอากี่อัน
เอาอย่างละอัน
โอเค
Thank you sir
ทำไฟใช่ไหม
ใช่
<laughs>
มันดูดีทีเดียว แม่กูเสนอโปรเจกต์ผ่านแล้วเว้ย
โปรเจกต์อะไร
โปรเจกต์ซอมบอย
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว นั่นมึงต้องเขียนโปรแกรมปะ
ใช่ เยอะเลยด้วย
เขียนยังไงบ้างอะ เขียนด้วยภาษาอะไร
ภาษา Kotlin ภาษาใหม่ๆ
อื ม
When you reach the jungle เอาไปนี่ไป
มันเป็น
heavy pistol เดี๋ยวไป heavy pistol
โอเคตรงนี้เพียบเลยป่ะ
ระเบิดกูจะหมดแล้วอะใช้ไปเยอะมาก
กูตุน deodorant มาเพียบเลย
ไม่มีเลยนะสิ เกมนี้เวลามันจะติดสถานะอะไรมันต้องตี critical ตลอดเลยนะ
อืม
บูม
ชักกะลักกะ
บูม บูม อยู่ไหนอะ
ต้องวิ่งไป กูเพียบเลย เพียบเลย
เยอะเยอะมาก เดี๋ยว วิ่งมาทางไหนเนี่ย mechanic เกมการกระโดดเกมนี้นี่คือแบบอย่าง กากยิ่ง เรียบร้อย
ต้องได้ยังไงนะ
สำเร็จสักที เออ แดงไรนี่มันแบบสุดยอด
คือมันเอาข้อเสียออกไปเยอะมากเลย stamina อย่างเงี้ย
ว่ามันเอา stamina ออกใช่ป่าวะ
มันแยกการวิ่งการถีบ ซึ่งดีมาก
เราค่อยไปเล่นใหม่
เล่นตอนกลางคืนนะฮะ
เล่นเฉพาะตอนกลางคืน วิ่งเฉพาะตอนกลางคืน ปา flare กันมันที่ไหน
Horror Games เตรียมตัวปาระเบิดปาล์มถอย กูเผลอปาไปแล้ว
ไหน ไหนวะ
มันต้องปาอันนี้นี่ กูเดินปาก่อนซะงั้น
ทำไมตัวมันใหญ่ยังอ่ะ โอ้ย มันมาทุบกูเนี่ย
อุ๊ Instant knockout
Talk to Margaret ในนี้ไม่มีมอดใช่ป่าวะ
เดี๋ยว
warp เข้า warp ออก warp เข้า warp ออกเป็นเล่น โอ้ย น่าจะเสร็จแล้วล่ะ เสร็จแล้วล่ะแม็กเสร็จหมดแล้ว
อืม
กลับ
ครั้งเหรอ Easy
Yes มีปืนด้วย
ข้างในนี้เพียบ
มีปืนด้วย
ตามมึงดูคนเนี้ยมึงดูมันจะมีคนยืนอยู่บนโต๊ะ
เฮ้ย ชูดเฮม
โก
จุกจุกจุก เฮ้ยแม็ก
อืมอืม
ออกมาแม็ก
เดี๋ยว จะหยิบปืนไปขาย
เผลอปา molotov เฉย มึงเจ็บบ้างไหมนะ Let's go let's go baby Ram them more ใครน่ะทำไมตัวมึงใหญ่เหมือนพักเลยวะ แม็กแม็กแม็กมีอะไรตามหลังกูไม่รู้แม็ก
อืม
มีอะไรตามหลังกูไม่รู้แม็กแม็กแม็ก
Infected เพียบ
ดิโอบอม ซาวารุโด เท่ยังวะ Come here come here come here มายังเนี่ย
อย่าง กูโดดมาตรงไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
ทำไมกูหยิบไม่ได้
มันเข้า ต้องอ้อมแล้ว
Inventory มัน full เร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันอ้อมไกลมากเลยป่ะ
มึงต้องแค่หันหลังกลับจากเมื่อกี้ไป เสร็จแล้ว เฮ้ยมึงวิ่งไปไหนเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นี่ในนี้มีเงินในนี้มีเงินในนี้มีเงินเข้าไป
แบบ
ไปตามทางของไรเดอร์เถอะ แม็กแม็กตรงนี้มันมี mod นี่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นี่ไง hot rod ไหนว่ามีคุกเลย
มันต้องตรงจังหวะ
มันต้องมีไอ้พี่เบิ้มมาต้อนรับเราเดี๋ยวตรงเนี้ย เฮ้ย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 
โอ้
This is a trap นะขอโทษ
โอเค
ตอนแรกแม่งเยอะมากอะ